เมื่อตลาดหุ้น เปรียบดังสมรภูมิที่เหล่าซามูไรต้องพิชิต SBITO ชวนคุณเปลี่ยนจากเทรดเดอร์ธรรมดา สู่วิถีผู้กล้าดั่งซามูไร ลับคมเทคนิคเทรดกับ 9 เซ็นเซเทรดเดอร์ระดับประเทศ เพื่อภารกิจสู่การเป็นโชกุนเทรดเดอร์ SBITO SHOGUN TRADER CHAMPIONSHIP รับสมัครนักเทรดตั้งแต่ 25 กันยายนนี้ ถึง 8 มีนาคม 2024 เริ่มการแข่งขันตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนี้ ถึง 31 มีนาคม 2024 ยิ่งเทรดมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก ชิงของรางวัลมากมายประจำเดือนตลอดทั้งโครงการ ลงทะเบียนทาง www.sbaito.co.th ห้ามพลาด ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสมรภูมิการลงทุน ด้วยจิตวิญญาณแห่งเหล่าซามูไรที่พร้อมฟันฝ่า และก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปกับ SBITO SHOGUN TRADER CHAMPIONSHIP เทรดหุ้นวิถีบูชิโด โกเจแปน